ล็กใช่ไหม
เฮ้ย เอางี้ไหมพวกเธอค่าคอร์ดหารกันเดี๋ยวค่าลูกพี่เปิดลูกใหม่เลยพี่จ่ายค่าลูกให้
พวกเธอค่าคอร์ดหารกันเปิดลูกใหม่ให้
จ่ายค่าคอร์ด
ค่าคอร์ด1 ชั่วโมงหารกันไง
ใช่ครับ
แต่ค่าลูกอ่ะ
ไม่ได้ว่าอะไร
เดี๋ยวพี่จะเอาลูกใหม่
ชั่วโมงเดียวเหรอคะ
เอาจะตียันเที่ยงคืนเหรอ
มึงขยันเลย
ทุกวันนี้หนูต้องกลัวพี่ปูมากเลย ไม่รู้จะวันไหนจะเอามีดมาแทงหนู
เฮ้ยพี่ไม่แทง
ต่อย
หมัดอย่างเดียว
พี่ปืนยิง
พี่หมูเป็นไรมันกัดแล้วอ่ะ
ฮะ
พี่หมูเป็นไร
มันบอกว่ามันอกหัก
อกหักอะไร
ไม่ผมพูดเฉย
เอาแล้วมันไม่รู้เหรอ
ไงเนี่ยไม่บอก
จริงปะเนี่ย
แล้วแล้วก็ไปเลย
เอามันไม่รู้เหรอ
จะเต็มแรงแล้วเมื่อกี้
เสียสมาธิเลย
ดีมากดีมากเรา
ๆมันคู่กันหมด
ไป
ยืนเฉยๆแค่เคาะหน้าเขา
ดีมาก
เอาได้ดิได้เลยครับ
เฮ้ยทนายเดี๋ยวเราแป๊บเมียผมมาแล้วอ้าวได้เลย
เกมหน้าเกมหน้า
ได้หมด
ครับพี่วันงงถ้าหลับคนไทยแบบนี้พี่วัน
นี่ดูป้ายด้วย นี่
ออกจ้า
ลง
ออก
โดนอะไรอยู่
ไม่โดน
เอาย้อน
ไม่โดน
ชนพุง
ย้อนหลัง
ลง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 
พุง
ชนพุง
พุง
ไม่มีพุง
เครื่องเลย
ตายกันเป็นเบื่อแน่ถุงเท้าด้วย
ไป
เจอไอ้ปุ๊กอ่ะ
ไป
ปุ๊กอ่ะเจอหน่อย
เกมป่วยก็ได้นะไม่ติด
ไป ไป ไป
อะไร
ไป โอ้ย
ตอนนี้ดูเหมือนไม่มีใครร้อยเลยนะ
ไม่เอา energy มาจากไหน
ดูเหมือนไม่มีใครร้อยเลยวันนี้
ลงไปเล่นก็น่าจะประมาณสัก30%
มาเร็ว
ทำไมทำเสียงอุ้ยถุงเท้านี้ตั้งแต่เขาใส่
ตั้งแต่เธอซื้อ
เขาใส่
ซักยัง
ทำไมมันย่น
จะเหลือเหรอ
เขาใส่เหรอ
ไม่
ขอโทษครับ
มันย้วย
ไม่ล่าสุดเขาใส่เหรอ
เขาใส่
อ้าวไป
เขาก็รู้ว่าตั้งแต่ปีที่แล้วที่เขาไม่
ว้าสกปรกที่หาย
ไปบ้างลูก
ครับ
เมษาพฤษภา
มิถุนา
เท่าไหร่
มิถุนาครั้งสุดท้าย
เอา
ไม่ใช่หมายถึงว่าจะได้
วันโอ้ย
เต็มอ่ะใช่ไม่จริงๆจริงๆก็ตีอย่างเงี้ยได้หมายถึงว่าตีปอแปะ
วันเก็บหน้าอย่างเดียวเลย
นี่นะถ่ายไว้อยู่
เก็บไม้ก่อนไม้ด้วยไอ้หมูใช่ไอ้หมูใช่ไหม
พี่ด้วยเฮ้ยพี่ขอให้หนูตบเอง
ดีเลยมากชอบลูกเนี้ย
พี่ชอบตีบ่อย
หยุด
พี่ชอบตีบ่อย
น้องเหมือนน้องเขา
มาเร็วเฮ้ยดีมากลูก
มันก็ต้องเดินมา
อันนี้ไม่ดีเลยนะคะพ่อ
เดี๋ยววันเดี๋ยวพี่ฉีดยาเพิ่มนะเติมพี่เข้าใจ
พี่วันไม่เข้าใจเชื่อผม
ดีมากหนู
เอ้ย
โทษครับพี่วันก้มดีแล้ว
งัด
โอ้โหตกขนาดนี้ไม่ต้องขอโทษหรอก
เฮ้ย มึงจำมันได้หรือเปล่า
ทำไม
ใส่รองเท้านะเว้ย
เออมาเหอะไม่กลัว
มึงคอยดูโซนิกภาค2
เดี๋ยวได้เข้าโรงพยาบาล
กรุกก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 ุก
ไม่เป็นไรมีประกันชีวิต
หนูไม่เป็นอะไรพี่เล็ก
แต่หัวทิ่มอยู่อย่างนี้ เท่าไหร่ละ
ไอ้เหี้ย
เท่าไหร่ลูก
1 เท่า 7-5ก็ได้ครับพี่เล็ก
แสดงว่าตามอยู่
7-5
5ครับ
0-0
ไปลูก เฮ้ย วัดเอ้ย
อ้าว
เอ้า
หนูคิดว่าพี่จะเดินมา
ไม่
ให้หนูเล่นบ้างอ่ะ
เราอยู่โอ้โหเราเอื้อมไปก็ถึงแล้ว
พี่ขอยืน พี่ขอยืนดูหนูหน่อย
ไม่หนูอยากเห็นพี่ออกแสงไง
โอ้ยโทษโทษ เท่าไหร่ละ
6-8ครับ
โทษทีครับ
ได้เลยไป
วัดขึ้นนะ โอ้โห
โอ้โห
รอดหรือเปล่า รอดเน็ตหรือเปล่า
แป๊กแต่ดี
ไม่มีรูครับ
ไอ้ฟาร์มโชคชัยโคตรแจ๋วเลยว่ะ
มาได้ไงวะ แบ็คคอร์สได้ไงวะ
รองเท้ามันดี
เกี่ยวอะไรวะ มึงควรชมไม้ป่ะ
ดี
น้องผมมีอะไรเปล่า
พี่เล็กจะดึงเน็ตหนีน้องทำไม
ฮะเมื่อกี้เราดึงเนี่ยเท่าไหร่ละ
พี่วันเสิร์ฟครับ9ครับ9-7ครับ
โอ้โหออก
ถ้าสวยเลยกระเช้า
เฮ้ยออกออกโทษออกออกออก
ออกแล้ว
ออกออก
พี่วันเสิร์ฟต่อครับ 0-7 ครับ
ไม่รู้ครับหนูไม่รู้หนูรับได้เสริมเดียว
อุ้ยดีมาก
โอ้ย
เฮ้ย
เจอลูกนี้คืน
วันอยากได้หนักๆบอกนะ
ไอพีมก็ตบได้นะ
เน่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 
ตี
ไอพี่ลูกเนนน่ะเหรอ
อ้าวเดี๋ยวเรียกเจ้าอาวาสมาตบ
ให้เจ้าว่าแต่เช้าเลย
โอ้โหผมยาวเชียว
โอ้ย
โอ้โหเมื่อกี้ออกแล้ว
ออก
ดีมากๆ
อ่ะ
อ้างอะไรอีกอะไฟแยงตาไหม
8-2ครับ8-2
ตีมาจะ20 ปีอะยังจะบอกไฟแยงตา
เอ้า
ไฟมันแยงตาใช่ไหมฝ้าย
ขาดแล้วลูก
ไม่ลูกเน็ตมันไกล
บอกไป ไฟมันแยงตา
ไม่ลูกสนามมันยาวเฉย
เท่าไหร่ละ
ไฟมันแยงตาบอกไป
3ครับ
ไอ้ฝ้ายต้องไปเล่นสนามญาติเยี่ยมอ่ะ7 คน
ตรงนี้
สนามฟุตบอลลูก
โหวิ่งไม่ไหวอ่ะ
ไอ้มอสไอ้เหี้ย
บูลลี่
โอ๊ย
เปลี่ยนจากตีลูกมาตีปากดีกว่า
บุรี
เปลี่ยนทางค่ะ
นี่
ไปลูกไปลูกไปฝั่ง
ไม่ต้องตีลูกแล้วตีปาก
พี่วัน
ไม่หนูไม่เออไปโดนปากพี่อย่าว่ากัน
ระวังแล้วกันลูก เอ้า ไป ดีมากเต้นทำไม
อย่ามาแตะตัว สะบัดหนีด้วย
7
บุรี
7
11เท่าไหร่
3
เห็นยัง
11 13
ป้ายไม่ช่วยพี่มอสรับ
ขอหายใจนิด
สรุปลูก
เลย
เดียว
กูหรือลูกเก้วะ
ใช่ป่ะ11 13เรานำป่ะเรานำป่ะ
หนูอยากให้พี่มอส
3 ครับ 3-1
ดีป่ะ
โอ้ยอย่าออมมือให้ป้ายพี่วัน
โทษครับ 2-3ครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
แต้มเดียว
นี่ป้ายมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เป๊ะเลย พี่วันตบมือให้เมื่อกี้
ลงออก
ลง
ลงเอาอะไรมาออก
ลง พี่วันจะบอกลงเลยเห็นไหม
ไม่แน่ใจไม่ได้ ได้หมดได้หมด
กรรมการตั้งหลายคน
เออ
ออกจริง
อ่ะยอมให้พี่วันเสิร์ฟครับ
ลง
4-2ครับให้
เอาขี้โกงอ่ะ
ลงจากดาวอังคารยังเห็นเลยว่าลงอ่ะ
เออเห็นไหมจัดการเลย พี่วันบอกกูทำแบบนี้
เอ้า
เอาอันนี้ลงเหมือนกัน
อันนี้ นี่เรากินอย่างอ่ะ
5-2ครับ
โอ๊ยโอ๊ย
ลมเอ็นดี
เฮ้ยมัดผมแล้วนะเว้ยเฮ้ยมัดผมแล้วนะเว้ย
ไม่ต้องมัดหรอก ทำไมอ่ะ ผมสั้นขนาดนั้น
ไปลงปุ๊บ
เฮ้ยไป
ดีมาก
ทำไมไม่วิ่ง
กางเกงมันใหญ่หรือยังไงวะ มันใหญ่กูใส่ก็ใหญ่
เท่าไหร่ละ
4-5ครับ
หลวมมันลุ่มล่าม
4-5 ครับ
ใส่ไปเถอะ
สรุปเหลือเฟือนามสกุลอะไร
มกจก
ได้เรียบร้อย
จกมก มกจก มกจก จกมก
ป้าจะได้ไหม
เหลือเฟือมกจก
จกมก
อะไรเนี่ยไม่ใช่แม่หนู
เห็นได้แล้วโคตรน่ากลัวเลย
มกจก
มึงเสิร์ช
5-9 ครับ
ห้าเท่า
จกมก
กูอะทะเลาะกับแม่งมาตั้งนานแล้วเนี่ยวันทั้งวันเลย
จกมก
นี่
ห้าเท่าที่ครับ
เอ้ยจกมก มกจก จกมกถูกแล้ว
ไอ้ป่วยจริงปะน่ะ
เหลือเฟือมกจก
เออมกก็มก จกมก เออใช่จกมกเออมกจกถูกแล้ว
มกจก
แม่งบอกเรียกผิดมาตลอดชีวิตเลยมันอะ
เหรอ ดีนะไม่ผิดดูบางรักซอยเก้า
เหลือเฟือจกมก
ไป
เท่าไหร่นะ7 เท่า
6-7ครับ
ฮะ
เมื่อกี้ 7-5 ครับ
เอาเหรอ
ก็ยัง 4-4 อยู่ทำไมลืมแล้ว โทษครับ
กับน้องกับนุ่งก็ยังจะขี้โกงอ่ะพี่คิดเอา
8ป่ะ
ไปเติบลูก
เฮ้ย
จับครับ 8-6ครับ
8 6 โอ้ยอ่ะรับให้
ออกครับ มาไปไม่ทันมาขอโทษ
ทำไมกูอยู่มุมนี้มันเหมือนลงเส้นเลยวะ
ออกจาก
ลงเส้นน่ะ
มุมเนี้ยเห็น
ออกออกออก
เอา อะไรวะ
เอาก็กรรมการเขาบอกออกผมมีไลน์แมน
เอา
อ้าวดี
ฝั่งนู้นขี้โกงกันจัง
ดีเว้ยดีเว้ยดีดี
พี่วันบอกกูไม่น่ามาตีพวกมุกเลย
มันออกจริงนะ เอ้ยมันลง
เวฟไง
9ครับ9ครับไป
ว่าจะขึ้น
เล็กวิ่ง
ยัง
เท่าไหร่แล้วหนู
ไม่เพราะว่ามัน
7-9ครับ
79
พี่วันเสิร์ฟครับ7-9
ช้า นี่ชาร์จแม่งหนัก แล้วมัน balance แม่ง 3.5 balance หนักชิบหาย เอ้ยเต็มตัวเว้ย
เลิศอะไรแค่เมียกลับมาเล่น
อ้าวแล้วเป็นเหี้ยอะไรก็เมียกูอ่ะทำไมอ่ะกูก็ต้อง spoil เป็นพิเศษป่ะ
เสียงคอเยอะ
ไม่เป็นไร ต่อ
เกม
ฮะ
ออกไปออกไปออกไป
ลงเลยครับ
ไม่ออกเดี๋ยวเปิดคอสองฝ้ายเปิดคอสอง
อะไร
ไม่ได้ อ๋อไอ้นู่นเหรอ
ไปเขาจะเล่นกัน
ไปไหน
ไม่คุณก็พี่วันคู่พี่เล็กโฟคู่
ไม่ฝ้ายเปิดคอสอง
เอาได้ไม่ติดตอนเนี้ย
เออนี่ไงเนี่ย
ไม่ต้องตั้งลูกปล่อยไหลไปก่อน วันนี้เดี๋ยวฟรีสักวันนึง
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเลย
อ่ะสรุปยังไง
เดี๋ยวเข้าไปเนี่ย balance แล้ว
นี่ไงเจอเลยเนี่ย
balance แล้วนี่ balance แล้ว
เจอเลย รอก่อนรอก่อน
แล้วพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ไงคอสอง
เดี๋ยวเรียกกับมอสได้กับมอสได้กับมอส
เออ มอสกับป่วยไง
ได้แก้มือแก้มือ
เออ